วันนี้มาเสิร์ฟลุคหล่อแหละเพราะว่าทุกคนขอเสื้อหนังมา ไม่ได้ขิงอันนี้จริงๆ ไม่ได้ขิงนะทุกคนแต่ว่า น้องเวฟกำลังมารับพี่เหนือกำลังมารับ เดี๋ยวเราจะไปดู EP 6 วันนี้ด้วยกันนะคะ ทุกคนรอ EP 6 ด้วยนะแล้วก็วันนี้เหมือนว่าจะมีการเทรนในแอปดำด้วยก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวแตงกวาจะไปช่วยเทรนด้วยเหมือนเดิม คิดแบบนี้ดีกว่า วันนี้มาเสิร์ฟลุค เสื้อหนังแหละ จากที่ทุกคนรอเป็นไง อันนี้คือแบบหนูแวบมาโดยที่ ไม่ได้แจ้งไว้ในบ้านดำด้วย แวบมาเลยแป๊บเดียว นั่งรอ พี่เหนือมารับ คืนนี้มีในแอปแดงนะคะมีในแอปแดงเหมือนเดิม TK เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะแบบว่า เมื่อวานเสิร์ฟลุคเมื่อวานอ่ะน้องมา sound check ใน TikTok แล้วว่าทุกคนอยากได้ลุคแบบไหนและเห็นมีคนบอกว่าอยากได้ลุคเกาหลี เมื่อวานก็เลยเสิร์ฟลุคเกาหลีก็เลยกลายเป็น พี่ดิดกับน้องแตงกวา เฮ้ยแต่ชอบนะชอบพี่ดิด พี่ดิดหล่ออะแต่วันนี้จะมา เสิร์ฟเป็น TK ให้นะคะ ถึงแม้เราจะเท่แต่เราก็มีโบนะทุกคน เมื่อวานสวยมากขอบคุณนะคะ เมื่อวานค่อนข้างที่จะ หวานนิดนึงเพราะว่าเป็นกระโปรงแบบ เมื่อวานตอนที่เห็นตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนบัลเล่ต์สาวบัลเล่นิดนึงอันยองอาเซล แอปแดงกี่ทุ่ม เหมือนจะเป็น 5:10 หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ สวัสดีค่ะ อีกประมาณ2 หรือ 5 นาทีคิดว่าพี่เหนือน่าจะถึงคอนโดหนูพอดีแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแล้ว ทุกคนกดไลค์รูปพี่เหนือกับรูปแตงกวาในบ้านลุงแล้วหรือยังเราได้โพสต์รูปแล้วเรียบร้อยวันนี้งานของงานเมื่อวานค่ะ กดแล้วชอบไหมคะ สวยไหม สวย <laughs> ยโบอู้ Hello Queen สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับคุณ Queen ทั้งทางช่อง 7 HD แล้วก็ทางYouTube ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีการเทรนด้วยนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ เทรนในแอปดำ เดี๋ยวจะมีเหมือนจะมี keyword แล้วก็จะมีแฮชแท็กอยู่ ใช่ ทานข้าวแล้วเรียบร้อยค่ะ ทานข้าวแล้วเรียบร้อย หนูใส่เสื้อหนังแล้วหนูเหมือนถังขยะถุงสีดำหรือเปล่า หนูเหมือนถุงขยะสีดำไหมอะไม่เหมือนใช่ไหมคะ รับไปไหน วันนี้เราจะไปนั่งดู EP 6 ด้วยกัน ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่แน่อาจจะมีไลฟ์คู่ด้วยกันในTikTok ของบริษัทอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเวลาได้ไหมเพราะกลัวว่าถ้าดึกเกินไปทุกคนอาจจะเพลียแล้วหลับแล้ว แล้วก็ทั้งวันนี้ได้ดู EP 6 ด้วย พี่ชาวีจะใส่สูททำไม เฮ้ยแต่เมื่อวานหนูไม่ได้ใส่สูทแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนอยากเห็นหนูใส่สูทอีก ไม่หลับใช่ไหมคะ ยังค่ะยังไม่นอนโอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะแจ้งทางบ้านดำอีกทีหนึ่งว่าจะมีการได้มาไลฟ์คู่ในTikTok ของบริษัทใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปมาขิง เอ้ย ไม่ใช่ มาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าพี่เหนือมารับ เดี๋ยวเราจะมีอาจจะมีคอนเทนต์ในรถนิดนึง สักเพลงไหม ทุกคนอยากให้แบบมีคอนเทนต์สักเพลงไหมตอนเรานั่งรถไปด้วยกัน มาขิงไหมไม่ใช่ ไม่ใช่มาขิง ไม่ได้มาขิงไม่ได้มาขิงพูดผิดพูดผิดหนูพูดผิดค่ะ <laughs> สักเพลงเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวทุกคนรอสักเพลงหนึ่งโหโอเคได้ ทานข้าวแล้วเรียบร้อยค่ะ ทุกคนทานข้าวกันแล้วหรือยังคะเมื่อวานอ่ะ หนูแบบขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยที่แบบมารอตั้งแต่เช้า ถึงแม้ว่าแบบค่อนข้างที่จะเสี่ยงว่าจะได้เจอเราแบบใกล้ๆไหม เพราะว่าทางงานค่อนข้างที่จะมีแบบหลากหลายศิลปินมากๆ มีทั้งอินฟู มีทั้งดาราศิลปินค่อนข้างเยอะมากๆเลย คือขอบคุณทุกคนมากๆที่มารอเจอเมื่อวานนี้ แล้วก็ขอบคุณทางทีมหน้าจอมากๆที่แบบช่วยกันเทรนสุดๆเลยแบบหนูก็พยายามแบบลงรูปช่วยกันเทรนทุกคนด้วยแต่เมื่อวานค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าเราต้องแบบว่าคอยเช็คคิวอะไรอย่างนี้ด้วย แบบเรามีไปสัมภาษณ์ต่อหลายๆที่อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์เท่าไหร่ แต่ว่าทุกคนแบบได้เราได้มีใครไม่ได้เจอไหมหนูแบบ เศร้ามากถ้าสมมติว่ามีใครแบบไม่ได้แวบเจอเลย หนูพยายามแบบโบกมือหาทุกคนแล้วจริงๆอ่ะหนูไม่รู้ว่าเขาคือแฟนคลับเราหรือเปล่าแต่ว่าหนูโบกมือให้ทุกคนเลยเพราะหนูกลัวแบบ เผื่อชาวเดอร์มาแล้วหนูแบบมองไม่เห็น เกือบไม่ได้เจอเหรอคะ Hi hello ไลฟ์นานหรือยังยังไม่นานเลยค่ะเพิ่งมาไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวก็ใกล้จะลงแล้วเพราะว่ารอพี่เหนือมารับนะคะ ดูสดในแอปแดงได้ไหม เหมือนถ้าดูสดตอนนี้จะเป็นทางช่อง7หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจแต่ว่าทางช่อง7จะเป็นอีก EP หนึ่งใช่ไหมคะ ไลฟ์ต่อบนรถเหรอเฮ้ยไลฟ์ต่อบนรถก็น่าสนใจนะแต่ว่าไฟมันจะมืดนะสิ แล้วพี่เหนือขับรถมันจะอันตรายนะ หนูก็จะคุยกับทุกคนคนเดียว อ๋อวันนี้คุณแม่ถามหาลูกเขยคนโปรดด้วย ก็เรื่องไปเก็บไข่ใช่ไหมคะ <laughs> ก็ถ้ามีโอกาสได้ ไปเก็บไข่ก็เดี๋ยวจะเอาคอนเทนต์มาฝากทุกคนด้วยนะคะ อีกสักประมาณ2 นาทีคิดว่า2 หรือ 5 นาที อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปแล้วแล้วเราก็จะไปเจอกันใน EP 6 DangerousQueenTheseries คนโปรดของควีนนะคะ ฝากด้วยนะคะ EP 6 แล้วก็เหลืออีกไม่กี่ EP แล้วก็จะ จบแล้วเราจะคืนตัวละครแล้วสู่นิยายนะคะ คิดถึงคือรู้สึกว่าแบบคิดถึงคุณควีนเลยอะ เฮ้ย รู้สึกคิดถึงคุณควีนแบบว่าเราปิดกล้องไปนานแล้วด้วย ไว้จะมาเสิร์ฟเป็นคุณควีนให้ทุกคนได้ดูอีกบ่อยๆนะคะ พอทุกคนรู้ว่าชอบเล่นสติกเกอร์เนี่ยทุกคนก็ส่งมาให้เยอะเลยอะ ถึงแม้เมื่อวานทุกคนเห็นไหมเอ้ยไม่ได้ละเฮ้ย <laughs> หนูลืมตัว <laughs> โอเคค่ะ หนูโดน <laughs> ระงับการเล่นกับหมาแล้วเพราะว่า <laughs> ทำงานตลกเกินไปแล้วตอนนี้ รอแฟนมารับเหรอคะอ๋อ รอพี่เหนือมารับค่ะ ไม่คือถ้าเราแยกกันไปอ่ะมันเหงาก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวเรานั่งไปด้วยกันดีกว่า เมื่อกี้หนูพูดถึงไหนแล้วนะคะหนูลืม อ๋อเรื่องเมื่อวานถึงแม้ว่าเมื่อวานหนูจะเสิร์ฟลุคค่อนข้างที่จะหวานแต่หนูก็ยังมีแบบรูปหล่อๆให้ทุกคนได้ชมนะเห็นไหม ผมไม่ได้ติดแอคแต่แอคต่างหากที่ติดผมอ่ะ เป็นไง ทุกคนมีมุกให้ดูให้เล่นอีกไหมคะให้เล่นอยากเล่นมุกอีก อันยองอาเซโอ เมื่อวานหล่อมากจริงไหมคือคนแรกเลยค่ะที่บอกว่าเมื่อวานหล่อ <laughs> เมื่อวานมีการแบบเอ๊ะมีลูกเล่นนิดนึงลองสลับสลับสับเปลี่ยนกัน วันนี้อาบน้ำแล้วก็สระผมแล้วเรียบร้อย เพราะเมื่อวานเป็น feel แบบปาดเรียบรวบตึงนิดนึงสเปรย์เยอะก็เลยอะได้โอกาสได้สระผมอาบน้ำสักที หล่อทุกวัน เหมือนว่าจะถึงเวลาที่จะไปแล้วนะคะแล้วเราไปเจอกันในบ้านดำเดี๋ยวหนูไปปั่นป่วนทุกคนแน่นอนไว้คุยกัน ในบ้านดำนะคะแล้วก็รอดู EP 6ด้วย เป็นยังไงไหนเล่าได้เลยนะคะ EP 6เรามาคุยกันในบ้านดำ <laughs> อยากเล่นกับน้องมาก จะไปแล้วนะคะทุกคน จิ๊บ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  ไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย